นี่ข่อยใส่ข้าวปุ้นพี่น้องนี่
สวัสดี สวัสดีพี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว เที่ยงอีกแล้วครับพี่น้องหาในอยู่ในกินซูนกินอีกแล้วมื้อนี้ได้อย่างน้อบัด แต่ เห็นแบบเป็นนี่สิทอดปลาทูหรือตำบักแตงพร้อมนี่ล่ะพี่น้องอะ มากินน้ำกันนะครับเด้อ
เดี๋ยวปลาทูนี่ไปทอดก่อนเอาเขียงมา เขียงมาบังปลาทูนี่บังก่อนเด้อ
ตำบักแตงพี่น้อง ตำแตงกับทอดปลาทูครับวันนี้มีขนมจีนด้วย ทอดปลาทูพี่น้องทอดปลาทู บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้เฮาก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้อ แต่ปลาทูอีดีได้นี่ปลาทูนี่ ปลาสอง
ค่ะถึงจังทอด
ข้าวปุ้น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 น้ำ
วันนี้เขาเห็นไหนเขาล้างน้ำป่ะสิ เขาล้างไว้แล้ว เอาคือไม่ขี้ดินวะนั่นละ
ไปล้างไหมไปล้างไหม
ไปล้างไหม
ตัดบ่ ตัดเครื่องติ
มันยังทอดง่าย
อู้ปลาทูสดๆตัวนี้
ปลาทู
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเข้ม ทูมัน
ปลาทูเค็ม ปลาทูสดๆเลยพี่น้อง เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ
จำพุงมัน แซ่บสมัยเป็นเด็กหน่อย เอาปลาทูนี่ไม่ลงแม่นะหญิง พอพอเลยพี่ พอพอขึ้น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  ขึ้นเลยแล้วมันติดไหม อ่ะขึ้นไป
เนี่ย
จะตำรวจ
น้ำมันก็สุกหรอก
ลูก ว่าทุกทีไปใส่น้ำมันนี่ทอดแล้วมันเป็นท่าเครื่องได้เนี่ย มันเป็นต่อก็ได้แล้ว
พอก็ถือดอก
ตรงก็มาที่ไหนเอาหางมันลงเอาหางมันถึงนี่ เอาแม่มันไม่ใส่เลย
อันนี้จะว่าไว้ใช้
เขาแอบว่าตรวจไปนี่กัน เขาสิบีบน้าวแหม่เรื่องของเรื่องของปลาทูเอาไว้นี่น้ำตาลเขาสิบีบน้าวมันสิสม น้ำตาล มะเขือเทศ พอสนิทปลาทู พี่มา ปลาทูเค็มมันต้องทำแบบนี้ ใส่แป้งนัว ใส่หอมเจียว แนวมันแซ่บ
มันหอมน้ำมัน
นี่แหละ เดี๋ยวจังใส่ที่จานนี่ มันเข้ากันปะ หมุน
ก็เทน้ำนัวลงนำ
ย่านเค็มสิใส่อยู่ มะกอกเขาก็แช่ฟรีซไว้กินโดนๆ กินได้ทั้งปี โอ้ พี่น้องเห็นบ่ โคกมันน้อยนี่
ว่าครกคือน้อยแท้ พอดีวะ
ครกน้อยไป แต่ได้อยู่หรอก อ่ะ ซิมมาซิ
ซิมใหม่ ซิมใหม่ ครับ
ไปว่าหน้าฝนเราก็ซื้อผ้าตัวนี้มาใหม่ ทีนี้เอาผ้าสีนั้น สีเขียว ไอ้สีหนาๆ ตัวนั้นน่ะ ว่าหอมใช่ไหม หอม
หอมใช่ไหม ก็ได้ยินพวกเจ้าคุยกันอยู่ว่าหอม หอม หอม
ก็นั่นแหละ อันนี้กินปลาทูใช่ไหม อันนี้กินปลาทูเมื่อกี้
กินปลาทูอะไรวะ นี่ข่อยใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง นี่
ซิมมันก่อนเด้อพี่น้อง ซิมข้าวปุ้นก่อน อร่อยอร่อย มาเด้อพี่น้องมานี่เรียบร้อยแล้วครับ
ผักชีน้อยลงนี่เลยปะ
ลงเลยลงเลย
ตำแกงทอดปลาทูปลาทูอันนี้ปลาทูนึ่ง
ขอใส่มือ
อันนั้นปลาทู
ใส่มือแล้วมันแซ่บ
อันนั้นคือปลาทูเค็ม ปลาทูนึ่งปลาทูเค็ม
ข้าวเหนียวที่จะว่าว่าน
เดี๋ยวข้าวเหนียวมูนมาเนี่ย
บ่ได้คืนครับ ใช่ว่าซีมเบิ่งนี่เป็นอะไรวะ
เขาก็บอกว่าให้ไปเอาข้าวเหนียวมูน
มาเลยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย ซดตำแกงกันครับอันนี้
เป็นไงเนี่ยเราดังๆ เนี่ย
ครับ
เด็ดเด็ด เอาไปแจกมันเก่งนะ เอาไปแจกมันเก่งนะ
กระเป๋าเราทิ่มหน้าบ้านมื้อนี้จ้ะ
ตัวนี้จับผิดกูดีเนาะ
เป็นพัดลมไปแล้วเลย เอาปลาแดกและน้ำปลาบ่มี
เออ น้ำปลา ปลาแดก น้ำ
น้ำปลาบ่มี
สิใส่เส้นข้าวปุ้นสิดอก มันจังมันจังตึง
ข้าวปุ้นนี่คักเลยเนาะ
เออ อันนี้ที่ร้านซื้อแบบเนี้ย
เออ คัก แซ่บ เป็นเข่งนะเจ๊
แซ่บบ่
แซ่บก็เป็นเข่งเขา
บ่
บ่ มันนุ่มน่ะ เหนียวดีเด้ แห้งน้ำพอ มันไม่เข่งให้มันก็เละน้ำ
ปลาทูเค็มคือแซ่บเหรอวะ
แซ่บเนาะ เค็มเนาะ สมราคามันน่ะเนาะ
ยับมาหามันตัน เดี๋ยวหลังมาเถิงอีก
ทั้งนี้หรอก
ซิมมาลำตัน แซ่บบ่ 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 แซ่บ
บ่ล่ะ ใช้คือปรุงมันจะต่ำ
แซ่บก็บ่แซ่บบ่
อันนี้ต่ำ
อันนี้ปลาทูนึ่ง อันนั้นปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มแซ่บ
มันเค็มที่สุดนะ
โลละตั้งหลายร้อยนิดเอ้ย โลตั้ง 100 กว่าบาท
ที่แซ่บปะ แซ่บมันข้าวปุ้น
แล้วมึงแกงเนี่ยเขามักจำน้ำแซ่บ เวลาว่างคุณก่อน มึงก็นั่งหันอ่ะ
เอาอันนี้บอกให้
เออ
กินข้าวแล้วว่านนี่เขาเลย
คือว่าพาไปตักกิน
กินแล้ว
เขากินข้าวแล้วแล้วมันก็
ยังมื้อแลงก็มีอีก
นั่นน่ะว่า
คือของมันผิด ยับเข้ามา
เอาขึ้นตักอะไรทำตามแบบว่าขึ้นดอก แล้วไม่ได้กินค่ะ
ข้าวเครื่องแข็งเนาะ เออ ข้าวแข็งเนาะ
เฮาวันจะเขา เฮาวันจะเขา เฮาแข็ง
เขาบ่สุก อันนี้หนึ่งบ่สุก
บ่แข็งตัน ติ๊บข้าวเฮาบาง ข้าวไอ้นั่นได้นี่ เลยลองเบิ่ง เพิ่นโทรมาว่า กินบ่เข้า
ม่วนไทยม่วนไทย วับ มับ
แซ่บ
ผักกระถินก็อยู่หัวเฮียนเท่านี่เนาะ
นี่แหละหนู
เด้บวงเต็มอยู่นั่น
กูเห็ดบวง
เออไปเอามาแล้วก็ไปเอามาโหลด ปุ่น
บอกป่าอยู่ว่าเราเอาขี้เหล็กมองพื้นนะ
ว่ายเขาจะมาเอาเลย อย่ามาอย่ามา เอา อย่าเอาเรื่องอื่นกินเขาว่า ยังไม่เขาในคลิป
บอกได้ บอกได้แต่ไม่ได้ด่าคน เนาะ เราพี่น้องว่า มันไม่ได้ด่าคนเลย
เนี่ยจะตัวสีดาบ่ได้แล้ว ความมีแห้งหัวใจเจ้า
อืม แบบเชยป่ะ
แซ่บเนาะ สดเอา น้ำมันเฮามักจำ
คือปุ่นแซ่บว่ะกินกับข้าว
อันที่อยากใส่
เขาบ่ใส่ก็เอาดอก
จำน้ำจำแกงโอ้แซ่บ
ตำถึงปลาทูบ่
อืม
ปลาทูเข้มข่อยของก็อยู่ว่า มันก็แซ่บแต่ว่า
เข้มแล้วนะ
น้ำเค็ม
ปลาทูเข้มบ่เข้ม
ปลาทูเข้มชื่อมัน
แซ่บ
แต่มันบ่เข้มมันแซ่บ
อาจารย์ถอดงามมัน อาจารย์ถอด
เราอีกพยายาม
บ่เราถอดงามอีกเด้
อันนี้มันติดกระทะพอดีนี่ไง ห้องเขาติด
ตัวเป่าเขาเป็นผล
โอ้เปล่าไหนหรอ
ทอดขึ้นมาวาน เอาน้ำมันคือหัวทั้งเครื่องคอยมันแห้ง แล้วจะปีนเลย
มันคือทอดนะ
เอาไป
ฮะ
เอาไป
ตอนนี้น้อยนิดเดียว
นี่หน่อยมั้ย
เขาชื่อนี่แหละ
ไประเบิดตะพง
อ๋อ
เด็กพวกเรา
เราไปเอาเด็กนั่นไหนเดียววะ
แฟนน้องยัง
ว่านี่ก็ตำบักแตงเท่านั้น แต่บ่แซ่บว่ะ มันเป็นแนวเค็มๆมาทอดปลาก็เค็มตำบักแตงก็เค็ม
กินหวานเฮาอะเด้
ว่าบ่พอชูรสหลัง อันนั้นน่ะใส่ชูรสบ่มีไปคุ้มใส่ชูรส <laughs> ตำบักแตงก็บ่ถึงชูรสว่ะปลาก็ บอกว่าบ่ต้องใส่หลายเด้อชูรสถึงชูรสอีกเค็ม
กินหวานเฮาอะเด้
เจ๊ปลาตัวเดียวกินบ่เบิด
เป็นไหนล่ะจะได้เฮามาอยู่
ส่วนพี่นาเราก็บ่กินนำ
ไปกินต้มมะม่ากันตีเลยข้าว หมู่บ้านใช่ไหมแดง
เออเชื่ออยู่บ่ได้กิน เขาลวกผัก ตำๆจะกินสมเนื้อ ซื้อมาบ่ได้ลวก อยากกินลวกผักชูรส
เขาก็อยากอยู่อยากกินต้มมาม่า
ผงชูรส แต่ว่าซื้อมาสองห่อแล้วก็สิใส่ไข่นำ
คอยเว่า
มันต้อง
กินบ่นี่พาน้องไปเล่นวัด
บ่ดอก กินหลายสิง่วงเฮ็ดงาน
พาน้องไปเล่นวัด เข้าใจบ่
หึ
คำโบราณเพิ่นเว้าตะกี้ กินข้าววัดปานนี้พาน้องไปเล่นวัด
อืม กูมื้อนี้ยังมีเด้น่ะ
บ่
อืม แม่ย่าว่ากินเบิดนี่แล้วสิพาไปหันไปนี่มันก็เออเด็กน้อยเนาะ
อืม
ยังมีอยู่ได้ยินเขาว่า
เฮานี่เจอประจำ กินเบิดนี่พาน้องไปเล่นวัด ผู้ใดมันจับบ่น้อง บักปลา
ไป
เกลี้ยงตบ
ปลาทูแซ่บเนาะ
ตำบักแตงก็สิพกแซ่บคักพี่น้องเอ้ยปลาทูก็แซ่บพุ่นน่ะปลาทูอั่น
คนนี้ด้วย
เดี๋ยวแต่หัวเขาลอกก็ได้
ปลาหมักพริกบ่หลายๆเด้อเพิ่น
ทูเข้มจังได๋มาแซ่บจ้ะ มันบ่แม่นปลาทูเข้มเด้ปลาทูแบบพอดีแหม
อยากคือกันได้บักพริกค่ะ
เกิดปลาทูมัน
ปลาทูมันเนาะ
อืม
เอากินสิหาหน่วยเพิ่นเนี่ย
เขาย่านนะนี่พิษอันนี้เกี่ยวกับเพาะเพิ่นไม่กินเผ็ดหลาย
ไม่เห็นเด้อ ใส่กับปลาทูไว้
ไผ
บักพริกมันตำใส่กันได้น้ำตำปน เนี่ยเพิ่นต้องซื้อแบบนี้ไปฝากพ่อฝากแม่โต เวลาเมีย
แม่นดี
คนไม่ค่อยได้กิน
เธอเอาไว้ไงเจ๊
ก็ว่าจะขันถือ
มันในขั้นตอนมันก็บ่โอเคนะเจ๊ แบบมันขึ้นรถในไล่ขั้นตอนขึ้นขึ้นลงลงเลย
ขี้ขลาดคือว่าล่ะมันเมื่อยเนาะ
เออมันเมื่อย
มันไปลำบากมันคือไปบ้านเฮามันคือเฮา
ในมุกดาหารนี่ก็เจ๊
หมู่เฮาเอาถิ่ม
ขึ้นลิฟต์ได้ขึ้นนั่นมือนี่
หมู่เฮาถิ่มขึ้นรถแล้วก็แล้วไปฮอดบ้านก็ลงเทื่อเดียวของเขาเดี๋ยวก็ขึ้นรถเดี๋ยวก็ลงรถ ก็สิฮอด
แม่น่ะมันหลายขั้นตอนแล้วขั้นตอนบ่อยากถือมันเมื่อยน่ะ แล้วแต่ว่ะ
ก็ไปซื้อเอาญี่ปุ่นละ
ในมุกดาหารนี่คือกันเด้เขาบ่ได้ให้อันนั้นเด้ย่างขึ้นจนว่าคุยกระเป๋าเมื่อยจนตาย
แม่ละตุ
ประตูแพงแพงกว่านี่แพงไงเนาะ
แพงบ่
คนละ3-4 พันแม่นบ่
ถึงนี้บ่
เขามีบัตรจ้ะคนละ2,000ปลาย
พุ่นน่ะ
บ่มีบัตรก็3,000แล้วเนี่ย3,000ปลาย
สองคนก็เกือบหมื่นเนาะ
บ่เคยเมื่อรถตู้ว่ะเจ๊ยังเขาบ่ส่งหอบ่เคยเมื่อแต่รถทัวร์เลย บัดนี้ฮอดลาวอีกอะแดดแดดหิ้วกระเป๋าไปหิ้วรถย่างไปย่างมา
มาเอาน้ำตักไปให้เขากินนั่นเอาเข่าน้ำโตหน่อยไหม
เอาพี่น้องอิ่มนะครับบัดนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยพี่น้องนะขอบคุณครับสวัสดีครับ